เด็กๆชาวรัสเซียทั้งชายและหญิงอายุระหว่าง แปดถึงสิบเจ็ด ปีกว่า แปดสิบสาม คนสวมชุดทหารลายพรางร่วมแคมป์ฤดูร้อนฝึกทหารและเดินทางไกลเรียบริมแม่น้ำดอนในแคว้นรอสตอฟของรัสเซียซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนของยูเครนโดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการส่งเสริมให้เด็กๆเริ่มฝึกทหารตั้งแต่ยังเล็กเพื่อเรียนรู้ทักษะและเตรียมความพร้อมสู่การรับราชการในอนาคต ค่ายฝึกทหารนี้อยู่ภายใต้การดูแลและควบคุมการฝึกโดยเจ้าหน้าที่ทหารที่ผ่านการร่วมรบในสงครามกับยูเครน โดยกิจกรรมและการฝึกต่างๆครอบคลุมตั้งแต่การทำความคุ้นเคยกับอาวุธทั้งของจริงและแบบจำลอง ไปจนถึงการซ้อมเทคนิคการวิ่ง หมอบคลานในสมรภูมิรบ รวมไปถึงการฝึกลุยน้ำตื้นด้วย
То,
อีวาน กลูเชนโก
как мы метали гранаты
เด็กชายวัย แปด ขวบหนึ่งในผู้เข้าร่วมที่อายุ
и стреляли из холостых.
น้อยที่สุด เปิดเผยความรู้สึกถึงสิ่งที่น่าจดจำมากที่สุดในการเข้าร่วมค่ายฤดูร้อนนี้ คือในตอนที่เขาและเพื่อนๆได้ทดลองโยนระเบิดมือและยิงกระสุนจำลองราวกับอยู่ในสงครามจริงๆในขณะที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มาเข้าร่วมกล่าวถึงเหตุผลที่เขาตัดสินใจมาร่วมฝึก
То, как мы метали гранаты.
เพราะเขาต้องการให้ค่ายฤดูร้อนนี้เป็นก้าวแรกในการรับราชการทหารในอนาคต อีกทั้งยังทำให้เขาได้ทดสอบขีดความสามารถของตนเองและทำให้เขารับรู้ได้ว่าจิตใจของเขาเข้มแข็งแค่ไหนด้วย เช่นเดียวกับอเล็กซานเดอร์โชปิน ครูฝึกประจำค่ายนี้ ซึ่งเป็นทหารรัสเซียที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบในยูเครน และกำลังอยู่ระหว่างรอรักษาตัว กล่าวว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาร่วมในกิจกรรมนี้ เขาชอบที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ในสงครามให้กับเด็กๆ แม้จะยากไปบ้างแต่เด็กๆจะสามัคคีกันในที่สุด ซึ่งลูกสาวของเขาก็เข้าร่วมการฝึกนี้ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามองค์กรอิสระเพื่อสิทธิเด็กนีนอร์มาออกมาวิจารณ์ว่าการจัดค่ายฝึกทหารให้กับเด็กๆ รวมไปถึงการสอนให้พวกเขาใช้อาวุธหรือสร้างโดรนตั้งแต่ในวัยเรียน เป็นการปลูกฝังที่ไม่เหมาะสม และเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของโฆษณาชวนเชื่อ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัสเซียจะออกมาอธิบายว่าการสอนเด็กๆเช่นนี้ มีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังความรักชาติ และยังช่วยให้เด็กๆได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีก็ตาม